คลิปวิดีโอนี้แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองต่อต้านทหารของเวเนซุเอลาหรือว่า DGIC ทุบตีลูกกรงโลหะด้านนอกอพาร์ตเมนต์ของมาเรียโอโรเปซาผู้ประสานงานขบวนการทางการเมืองของฝ่ายค้าน ก่อนที่ไลฟ์จะมีการถูกตัดไปนะคะ มันพอจะได้ยินเสียงของมาเรียพูดว่าขอดูหมายจับจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ย้ำว่าเธอไม่ใช่อาชญากรแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ได้เรียกเธอออกไปกับพวกเขาอยู่ดี ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะเกิดเหตุมาเรียได้อัปโหลดวิดีโอค่ะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลต่อสิ่งที่เธอเรียกว่าปฏิบัติการเคาะพร้อมกับกล่าวหากองกำลังรักษาความมั่นคงว่าได้จับกุมตัวผู้นำทางการเมืองพยานในหน่วยเลือกตั้งและผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลจำนวนมากอย่างไรก็ตามทางการเวเนซุเอลาระบุว่าตำรวจได้มุ่งเป้าไป ที่คนที่อยู่เบื้องหลังอาชญากรรมรุนแรงซึ่งเกิดขึ้นระหว่างการประท้วงต่อต้านรัฐบาลอีกระลอกหนึ่งภายหลังจากเกิดความขัดแย้งในการเลือกตั้งเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้นะคะการเลือกตั้งในเวเนซุเอลาเกิดข้อกังขามากมายค่ะถึงการทุจริตแต่ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศให้ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้นำอีกสมัยหนึ่งโดยมาดูโรอยู่ในตำแหน่งผู้นำเวเนซุเอลาตั้งแต่ปี 2013 หลังประธานาธิบดีฮูโก ชาเวสอสัญกรรมด้วยโรคมะเร็งลำไส้ในปี 2013 ซึ่งก่อนที่เขาจะเข้าสู่แวดวงการเมืองเขาเป็นพนักงานขับรถโดยสารประจำทางก่อนที่จะกลายมาเป็นผู้นำสหภาพแรงงานโดยเขาได้รับเลือกเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรในปี 2000 และได้รับแต่งตั้งให้ดำรงหลายตำแหน่งในรัฐบาลเวเนซุเอลาภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีชาเวสจนกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศและรองประธานาธิบดีก่อนที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดนะคะ